เรายังไม่เต็มเต็มยาง One ticket, one water. One ticket, one water. อ่ามาอยู่ One ticket, one water.
สบายดีและสวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้เนาะสาวนุชก็จะพาทุกคน มาเที่ยวอยู่วัดอรุณเนาะจ้ะ มื้อนี้น้องจะพามาเบิ่งว่านักท่องเที่ยวสิหลายส่ำใดเนาะจ้ะเพราะว่าเอ่อหมู่ของสาวนุชเนาะเพิ่นแนะนำว่า อ่ามาเที่ยววัดอรุณแบบเบิ่งสินักท่องเที่ยวแบบต่างชาติมาใส่ชุดไทยหลายหลายว่าซั่นมื้อนี้เนาะสาวนุชก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งว่าจะหลายแท้บ่เนาะจ้ะ มื้อนี้น้องก็จะพาทุกคนมาใส่ชุดไทยนำเด้อ ไปเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะจ้ะว่าทางในนักท่องเที่ยวหลายบ่ที่ว่าใส่ชุดไทยแบบมาถ่ายรูปมาเที่ยวเนาะจ้ะบรรยากาศหน้าวัดอรุณเนาะทุกคนร้านชุดไทยเต็มเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ คนแถวนี้เพิ่นว่าวันจันทร์นี่คนจะหลายเนาะ ชุดไทยร้านชุดไทยคือแบบเต็มเนาะยาวไปฮอดพู้นเลย ชุดแบบใดก็มีหมดเลย ชุดไทยคือเรียงเรียงกันเลยอะ ร้านชุดไทยทั้งนั้นเลย ถ้าใครอยากมาแต่งตัวชุดไทยนี่คือแบบ มาแต่งได้เลยเนาะ <laughs> เลือกร้านไหนก็ได้ บรรยากาศ หลายมื้อนี้สาวนุชก็มาส่งลูกค้าเนาะทุกคน เห็นบรรยากาศคนมารอซื้อตั๋วโอ้บ่ธรรมดา ต่างประเทศคือค่าเข้าสองร้อยเนาะทุกคน แต่ว่าคนหลายแฮง
อะไรนะ
บรรยากาศนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะที่มาเที่ยวในวัดอรุณ โอ้ หลาย คนหลายแฮงทุกคน เพราะว่า รอคิวแบบซื้อซื้อตั๋วเนาะเข้าไปคนละสองร้อยแบบเรียงแถวเต็มเลย พู้นน่ะ ยาวฮอด นี่เลย หลายอีหลี
Free water, stand your hand. Okay. Free water, stand your hand. Underhand.
นักท่องเที่ยวคึกคักเนาะเที่ยว วัดอรุณเนาะพี่น้อง อันนี้คือค่าตั๋วสองร้อยเนาะทุกคน ต่อคนหนึ่งเด้อต่างชาติ แต่ว่าคนเต็มแน่นเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะเวลาประมาณตอนเที่ยงทุกคน โอ้สุดยอดเลย คนรอคิวซื้อตั๋วคือยาวฮอดถนนพุ่นเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะของวัดอรุณทุกคน คนหลาย คนหลายแฮง บรรยากาศตอนนี้คือคนมา เข้าคิวซื้อตั๋วเนาะในการเข้าไปชมในวัดอรุณนั่นเอง
One ticket, one water. อ่า one ticket, one water. อ่ามา you one ticket, one water. Queue. อ่า Queue. Queue, queue, queue. อ่า คิวไลน์ ไม่ทันหรอก
บรรยากาศอยู่ในวัดอรุณนะคะทุกคน หน้าต่างขาวก็จะแม่นตากล้องเนาะที่เพิ่นมารอคิวถ่ายรูปเนาะให้ลูกค้าเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปของวัดอรุณเพิ่นเนาะจ้ะทุกคน
มัชฌิมาปฏิปทา ท่านทำใจอยู่นิ่ง ดำดิ่งสู่กลางของกลาง ได้ตรัสรู้ เป็น
Your left hand. Ah, your hand like this. Cover your mouth. Ah, okay. Mommy, mommy, left side, mommy, left side, mommy, left side. Yes, good. Okay. Yes. Okay. And smile.
Okay. Yes.
<laughs>
Danach, wenn wir hier fertig sind, mal hier ein Eis essen, oder?
มาลองสิ
เป็นจั่งใดแหน่ทุกคน หลายอีหลีเนาะ เบิ่งแต่นักท่องเที่ยวที่ว่ารอคิวซื้อตั๋วเนาะ เข้าไปชมใน ไปเที่ยวในวัดอรุณเนาะ บ่ธรรมดาเลย คือรอคิวซื้อตั๋วตั้งแต่ อ่า ถนนเนาะ ยาวไปถึงหม้องซื้อตั๋วคือยาวแรง แล้วก็คนหลายแรงเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวนุชก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ สบายดีและสวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย